เนี่ยทุกคนพอดีว่าแม่บ้านไช่อ่ะจะไปนวดแล้วทีนี้ก็ซื้อเป็นแบบ ซื้อเหมือนเป็นดีลกับอันนี้นะคะ On Spa นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปนวดถ้าเราไป ที่ร้านเลยโดยตรงอ่ะมันจะแพงนะคะ แล้วบางร้านเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเข้ามาในเว็บนี้นะ On Spa นะคะแม่บ้านไช่ก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ซื้อแพ็กเกจซื้อเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าดีลนะคะ ที่ลดราคานะคะ ก็ซื้อเป็นอันนี้มา เขาก็จะส่งใบอันนี้มาให้เรา เดี๋ยวเราก็จะไปใช้กับที่ร้านนะคะ แล้วก็นัดร้านอีกทีนึงว่า จะไปนวดวันไหนนะคะ แล้วเขาก็แถมอันนี้มาให้ด้วยเป็น นี่ แถมอันนี้มาให้นะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นเหมือนครีมนะคะ ครีมทาหน้า ของเกาหลีนะยี่ห้อเกาหลี ไม่เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันดีเปล่านะคะ ทุกคนวันนี้แม่บ้านไช่ก็มาทำสปานะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แบบรู้สึกดีมากเลยนะคะ เดี๋ยว ไปคุยกันต่อที่บ้านว่าเป็นยังไงนะคะ
可以先从小腿开始。那像是这个部分的话，因为小姐的状况，我会看看说她想要加强的地方，我让另外再赠送一些东西。
ทุกคนขณะนี้เวลา 4 ทุ่มนะคะ เพิ่งกลับมาจากไปทำนวดแล้วก็ทำสปามานะคะ พอดีว่า วันนี้นะแม่บ้านอะออกไปจากบ้านตั้งแต่ 5 โมงนะคะ ไปถึงที่ร้านสปาก็เกือบ 6 โมงนะคะ พอดีรถมันติดนะคะ ฝนตกด้วย สปาอยู่ไม่ไกลจากบ้านเลยนะ อยู่ในจางฮัวนี่แหละ แต่ว่า ถนนในจางฮัวนะคะ มันแคบมากๆแล้ว ถ้าเราขับรถยนต์อะช่วงเย็นเขาเลิกงานกันใช่ไหม รถก็ติดนะคะ กว่าจะถึงร้าน โหครึ่งชั่วโมง พอก็เริ่มนวดตั้งแต่ประมาณ 6:30 นะคะ เสร็จก็เกือบ 3 ทุ่มนะคะ นวดนานมาก คือใช้เวลานวดนะคะ ประมาณชั่วโมงนึง แล้วก็ นวดศีรษะประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ นอนบนถ่านหินอีกชั่วโมงนึงนะคะ เดี๋ยวกินไปด้วยเล่าให้ฟังไปด้วย คือแม่บ้านไช่ซื้อแพ็กเกจมาที่เอาให้ทุกคนดูนะคะ แพ็กเกจ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่แพ็กเกจดีลนะคะ ดีลในเว็บ On Spa นะคะ ราคา 799 บาท 799 เหรียญ ซึ่งราคาเต็มมันนะ ค่านวดนะ อยู่ที่ราคา 2,000 แล้วก็ค่านอนบนถ่านหินนะ แม่บ้านไม่แน่ใจลืมดูราคานะคะ ว่าเท่าไหร่พอดีเขาก็คุยกับสามีแม่บ้านไช่นะคะ เราก็เลย แต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นราคาแพ็กเกจอะ เราจะได้นวด 3 ครั้งราคา 4,900 นะคะ แล้วก็ นวดนอนบนถ่านหินอะ 5 ครั้ง ราคา 4,900 เหมือนกันนะคะ ราคาแพงหน่อย แต่ว่านวดดีมากๆเลยนะคะ คือแม่บ้านไช่อะไปนวดหลายที่มาแล้วในไต้หวันเนี่ย ยังไม่มีที่ถูกใจเลยนะ ที่เคยเล่าให้ฟังอะว่าแบบ มันไม่ถูกใจ มันไม่ถึงเส้นที่เราเจ็บที่เราปวดนะคะ คือเราไม่ได้ปวดแค่กล้ามเนื้อ เราปวดลึกลงไปถึงเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านเนี้ยเขานวดเหมือนที่ไทยเลยนะ แบบนวดน้ำมันนะคะ แล้วพอเขารีดเขาจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยมันแข็งนะคะ คือแบบเราใช้ร่างกายเราหนักอะ ที่ไทยก็เหมือนกันแบบ ป้าๆที่เขานวดเขาจะรู้เลยว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันใช้งานหนักนะคะ เขาก็จะเน้นๆตรงนี้ให้เรานะคะ ร้านนี้แบบสุดยอดมากแบบนวดทั้งหลังทั้งหน้านวดพุงแบบ รีดไขมันปรับเชฟตรงเอวให้ด้วยนะคะ คือที่ไทยอ่ะเขาก็ทำแบบนี้ไงแล้วก็นวดหน้าอกแบบให้มันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ไต้หวันถ้าเราไปร้านแบบนวดทั่วๆไปราคา900กว่าบาทเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ขนาดนี้ไงแม่บ้านเคยไปร้านหนึ่งอะนวดให้แค่ข้างหลังข้างหน้าก็ไม่ได้นวดให้นะคะ ราคา900แหละ แต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าเทียบกับคุณภาพก็คือดีนะคะ ก็มานั่งคิดดูนะคือแบบ ตอนอยู่ไทยอะแม่บ้านไช่เป็นคนที่ไปอบซาวน่าบ่อยนะคะ แล้วเหงื่อมันออกไงแบบ เลือดลมแล้วก็ดีสูบฉีดดีอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ขึ้นง่ายเหมือนอยู่ไต้หวันนะ กับมันช่วยเรื่องการเผาผลาญด้วยนะแม่บ้านไช่คิดดูแล้ว พอมาอยู่ไต้หวันอะคือไม่เคยไปซาวน่าเลยนะอ้วนง่ายมากคือน้ำหนักขึ้นเร็วมาก แล้ววันนี้ได้ไปแบบนอนบนถ่านหินนะมันคล้ายๆกับห้องอบซาวน่าเลยใช่ไหมคะ แล้วเหงื่อเราออกอะ รู้สึกแบบเหมือนเข้าซาวน่าเลยรู้สึกดีมากๆเลยอะ แล้วก็ที่ร้านนะคะเขาก็จะมีวัด ชั่งน้ำหนักแล้วก็ดูไขมันในร่างกายเราด้วยนะคะเขาก็จะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าก่อนและหลังที่เรานอนถ่านหินนะไขมันเราลดไปหรือเปล่านะคะของแม่บ้านลดไปตั้ง2แต้มเนี่ย คือตอนแรกไขมันอยู่ที่ 22 จุดอะไรสักอย่างนะคะจำไม่ได้พอแบบออกมาจากนอนถ่านหินนะเหลือ20นะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกเอ้ยดีดีมากเลยนะเนี่ยทำแค่ครั้งแรกเอง <laughs> คนอื่นแบบยังไม่เห็นผลขนาดนี้นะยังไม่เห็นผลชัดขนาดนี้ แม่บ้านไช่ก็จะแนะนำสาวๆนะคะที่กำลังลดหุ่นอยู่นะคะก็ลองไปทำซาวน่าดูนะมันแบบไม่ได้ช่วยแค่เรื่องการเผาผลาญนะคะมันช่วยแบบให้หน้าเราแบบดูใสขึ้นด้วย <laughs> จริงๆนะเดี๋ยวแม่บ้านไช่มีโอกาสแม่บ้านไช่ก็จะพยายามหาที่อบซาวน่าในไต้หวันนะคะเพราะว่าร้านนี้มันแพงเกินสามีไม่จ่ายให้นะคะสามีซื้อให้แค่คอร์สนวดนะคะ สำหรับที่อยู่ร้านหรือว่าแบบขั้นตอนการเข้าไปซื้อดีลนะคะในออนสปานะคะเผื่อใครที่อยู่ในไต้หวันอยากจะลองบ้างนะคะแบบแม่บ้านไช่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านไช่จะเขียนรายละเอียดไว้ที่ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปด้วยการกิน หม่าล่าเนื้อนะคะแบบ กินแบบไม่เน้นข้าว <laughs> คือหิวมากอะไม่ได้กินข้าวไปก่อนนวดนะคะเพราะคิดว่ามันจะแป๊บเดียวไงแต่นี่เล่นไป3ชั่วโมงเลยนะคะกลับมาเลยต้องหาอะไรกินนิดนึงแล้วก็อยากกินอะไรแซ่บๆด้วย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ ใช่เชน ทำอะไร ไม่ทำอะไร ฮะ ทำอะไรลูก โอ้โอจะตกนะ จะตกนะ ฮัลโหลป๊าป๊า น้าแช่น น้าแช่น <laughs> อ่ะน้าแช่น อ้าว
Yummy, yummy.